สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับวันหยุดวันนี้นะครับ วันนี้พามาเข้าสวนนะครับก็เรียกว่าสวนฟาร์มสุข นี่วันนี้มาเก็บ ใบขี้เหล็กนะครับ เอาไปต้ม ตอนนี้เป็นหน้าร้อน ต้นขี้เหล็กนะครับกำลังจะออกยอดยอดทองงามเลย นี่อันนี้ มากับปทุมทอง ไหนได้โชว์หน่อยได้ปทุมทอง โอ้ สวยฮะ
คน
คน นี่มันกับปทุมทองนะครับ นี่ ต้นขี้เหล็กก็ปลูกไว้หลายต้น ในสวนนะครับ ก็กำลังจะเริ่มออกใบแล้วครับ ยอดก็เริ่มออกยอดเนาะเพราะว่าต้นขี้เหล็กต้องกินยอด นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ยังไม่เก็บนะ อีกต้นหนึ่งโอ้ฝรั่งฝรั่งก็ออกออกออกลูกแล้ว นี่ห่อในถุง ครับในต้นมะพร้าว ใบมันเหี่ยวน่าจะโดนแดดแดดแดดช่วงนี้แรง ครับแล้วก็อันนี้ต้นมะม่วง ออกดอกแล้วต้นมะม่วง นี่ต้นมะม่วง เราจะได้อันนี้มะม่วงสามรส ครับจะมีจะมีสาม สามสายพันธุ์ อยู่ในต้นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวต้นทาบกิ่ง ซื้อมาแต่ต้นเล็กๆอันนี้ต้นใหญ่ละ นี่ ครับ แล้วก็ต้นต้นกล้วย อันนี้กล้วยอีกแหมอันนี้น่าจะเป็นกล้วย กล้วยลูกใหญ่อะครับอันนี้ได้พันธุ์มาจาก ลูกค้า อันนี้ก็ขี้เหล็กอีกต้นหนึ่ง นะครับ ยอดงามๆเลยยอดเขา นี่ ได้ต้มใส่ กระทงกะทิ ครับใส่เนื้อมงเนื้อหมู อ่านี่ต้นไผ่ แล้วก็นี่ต้นฝรั่ง ฝรั่งก็ออกลูกแล้ว ลูกกำลังเล็กๆอยู่น่าจะ อีกน่าจะประมาณสองเดือนสองเดือนมั้ง น่าจะได้กิน ลูกกำลังโตอันนี้มะพร้าว มะพร้าวกะทินี่ก็กำลังโต ก็เป็นช่วงเดือนมกราก็ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ ก็จะเริ่มแห้งแล้วหน้าอาทิตย์หน้าน่าจะได้ไถกบฟาง เพราะว่าได้คุยกับทางเจ้าของรถไถแล้ว ให้มาไถ อันนี้ขี้เหล็กอีกต้นหนึ่ง ครับอันนี้ทางเข้า อ่าต้นนี้ต้นมะยม นี่ปลูกไว้ทางเข้าพอดีเลย แล้วก็ต้นมะขามอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ต้นมะขาม นี่นะครับ ก็อันนี้ต้นไผ่ ไว้เป็น ร่มกันลม ครับช่วงหน้าฝนลมแรง อ่าอันนี้ต้น ต้นนี้ต้นอะไรนะ
แก้วมังกรเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย เกาลัดไทย อืมเกาลัดไทย ในต้นแก้วมังกรเลื้อยละ นะครับ แล้วก็ขี้เหล็ก นะครับนี่ อันนี้ก็ต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งต้นนี้ยังไม่ออกดอก ครับต้นนี้ก็ ปลูกพร้อมกันกับต้นทางต้นตรงนู้นครับ ที่เขาออกดอกนะครับ ต้นนี้ต้น หม่อนต้นใบหม่อน เก็บลูกไปแล้วใบหม่อน นะครับ ได้กินผลผลิตแล้ว นะครับลูกเขาแดงๆเล็กๆเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ต้นตะไคร้ตะไคร้ปลูกไว้ล้อมรั้วนะครับก็หลายกออยู่ฝั่งนู้น ยาวถึงนู่นเลยนะครับ แล้วต้นแคนี่ต้นแค แล้วก็ตรงข้างกระท่อมก็คือต้นมะยมนั่นเอง โอ้กำลังสูงๆซื้อมาต้นเล็กๆนี่ก็เริ่มให้ผลผลิตละ นะครับแล้วก็ ดอกแค นี่ต้นแค ต้นแคได้กินละนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นต้นฝรั่งนะครับต้นขี้เหล็ก นะครับ แล้วก็อันนี้ต้นชะอมคมจัง อันนี้เป็นไม้ยืนต้นนะครับต้นนี้เกิดเอง <laughs> ส่วนต้นอ้อยเป็นอ้อยดำ นะครับ อ้อยดำอันนี้ไป ฉะเชิงเทราไป ไหว้พระพระพระพิฆเนศองค์ดำครับก็เลย ถวายก็เลยเอาเอาต้นต้นกล้าเอามาแค่ข้อเดียวประมาณเนี้ย นะแล้วก็ปลูกน่าจะสองสามปีแล้ว ต้นนี้นะครับเอาไปเพาะอยู่บ้านก่อนแล้วก็มาปลูกอยู่นี่นะครับ นี่ ครับ แล้วก็ต้นตะไคร้นะครับปลูกตามรั้ว นะครับอันนี้ก็ ใบมะกรูดอ่า สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำคือปัจจัยหลักเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ปัจจัยหลักเลยอันนี้คือวิวรอบๆนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็สามไร่นะครับรวมนานะแล้วก็ผมถมดินน่าจะประมาณงานหนึ่ง นะครับแล้วก็ ทำขึ้นมา เข้าปีที่สามนะครับ ข้างบนก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้เปิดพัดลม ครับแผงโซลาร์เซลล์ เปิดพัดลมเวลากลางวัน นะครับ อันนี้ฟาง อันนี้ขอเข้ามาสี่ก้อนเอาไว้ คุมหน้าดิน ครับ อันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสำหรับผมทำคลิปต่อไปวันนี้ก็ สวัสดีครับ